เนาะ สามตัวนี้ก็รวยได้นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ลาวพัฒนา เซียนเล็กท่าซวง เพิ่นให้มาเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ ส่วนเซียนฝั่งธน เซียนวาสนาพารวย แอดกาแฟดำ เจ๊แดงเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ว่าเพิ่นส่งมายังเนาะ เพิ่นจะมักส่งมาสาย น่าจะก่อนเที่ยงค่ะ เนาะ เช็คดูก่อนนะคะ แอดกาแฟดำยังไม่ส่ง ยังไม่ส่ง ยังไม่ส่ง เอาลาวเซียนเล็กไปก่อน ท่าซวงไปก่อน เทื่อละหน่อยละหน่อย รอบหน้ารอแอด หรือสิบ่รอเพิ่นเนาะ เอาเล็กท่าซวงไปก่อน เซียนใหม่ป้ายแดง เพราะว่าลงคลิปไปว่างนั้นเลขเพิ่นสามตัวเนาะ รัฐบาลเพิ่นเข้า 31 ตรงๆ เพิ่นก็เลยให้มาในรัฐบาลไทย แต่ว่างวดนี้ลาวพัฒน์ลองเบิ่งเจ๊แดงมันเข้าอยู่ เพิ่นว่านั่นน่ะ หกชุด แต่ตัวเน้นแค่สามชุดแค่นั้น เบิ่งไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ น่าจะค่ะ เพิ่นบ่ให้ตัววิ่งตัวรูดมาดอก แต่เพิ่นจับคู่มาให้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซ้ำเซียนฝั่งธนส่งมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 ครีมหนึ่งชุด 1,200 ตัวนี้ก็ 600 ตัวนี้ 600 1,200 เนาะ แถมสบู่ด้วยนะคะ หนึ่งชุดประกอบด้วยหนึ่ง สอง สาม หรือจะเลือกสีส้มก็ได้เนาะ ก็ริ้วรอยต่างๆ หายขึ้น ตื้นขึ้น รับรองได้ เจ๊แดงใช้มา 5 ปีแล้วค่ะ 5 ปีจะเต็มแล้วนะ ก็จะย่างเข้าปีที่ 6 เมื่อตุลานี้แหละ แล้วก็แคลเซียมแคแม็กบำรุงกระดูกแก้ปวดเก๊าปวดคอต่างๆ หายเลยค่ะท่านผู้ชม รับรองว่าหายเนาะ บำรุงร่างกาย บำรุงเส้นเอ็น บำรุงกระดูกด้วยแคลเซียมแคแม็กตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปเอาเลขบ่ยากค่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียว ก็ 12 oil plus บำรุงสายตาค่ะ 12 ผลไม้ 12 ชนิด มาแล้วค่ะ มาแล้วไม่นานเนาะ ไม่นานแค่ 1 2 3 นาที ก็ได้ตัวเลขแล้ว ไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โอ้ย ลาวพัฒนา เพื่อนบ้านของเฮานะคะ เพื่อนบ้านที่ดีนะ น่าจะดีเนาะ เพื่อนบ้านที่ดีไม่ก่อปัญหาเนาะ ไม่ก่อปัญหาให้เรา บ้านพี่เมืองน้องกันอาศัยกันนะคะ ก็ 30 39 53 เจ๊แดงเลยว่าน่าจะเด่น 3 ทีนี้ 53 52 น่าจะเด่นที่รองที่ 5 นะคะ แล้วก็ 2 2 เนาะ น่าจะเด่นที่ 2 ด้วยเหมือนกัน 21 23 นะคะ ตัวเด่นๆ ก็น่าจะเป็น 3 เนาะ เจ๊แดงว่า ก็สำคัญอยู่ไม่น้อยนะ ถึงทั้ง 3 ทั้ง 5 ทั้ง 2 นะคะ ก็สำคัญอยู่ไม่น้อยนะ เป็นตัวประกอบที่สวยงาม 21 23 นะคะ เลขต่ำๆ นี่ชอบออกเนาะ 30 39 53 ถ้ามา 3 เนาะ ถ้ามา 5 ก็ 53 52 ลองเบิ่งค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงถามไปดูว่าตรงๆ บ่ เดี๋ยวคลิปหน้าเซียนฝั่งธนค่ะ เพิ่นละบ่อ่านข้อความ เจ๊แดง ลาว 30 อ๋อ เพิ่นเน้นให้อยู่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเน้นให้ตัวนี้ เพิ่นเน้นให้ นี่ค่ะ เพิ่นเน้นให้นะ เพิ่นเน้นให้มาตัวนี้ ตัวเน้นของเพิ่นเนาะ ลองเบิ่งมันสิเข้าจังเว้าจังว่าบ่ค่ะ เน้นที่ 30 39 53 แสดงว่าเพิ่นเน้น 3 นะคะ บนล่างนะคะ เป็นบน บนบวกล่างเพิ่นว่านะ ให้เน้นไปที่ 30 39 53 เพิ่นว่านะ เนาะ ก็ขอให้รวยๆ ถูกหวยไปนำกันก็แล้วกันค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เล็งเพิ่นอยู่ค่ะ เล็งเซียนแอดกาแฟดำ วาสนาพารวย เดี๋ยวกำลังมาพร้อมกันสามท่านละก็สิลงให้ หรือถ้าบ่นั่นก็สิลงทีหลังเนาะ ถ้าเซียนฝั่งธนมาก็ลงก่อนเลย วาสนาพารวยมาก็ลงก่อนเลยเนาะ ก็ฝากติดตาม กดรอ กดด้านขวามือคำว่าติดตามเนาะค่ะ ติดตามไว้ ลาวพัฒนาเฮาเล่นดีเล่นได้ สามมื้อเล่น สามมื้อเล่นอาทิตย์หนึ่งเนาะ คราวเดียวได้แก้มือ คราวเดียวถูก ที่เจ๊แดงซื้อมานี่ ถูกมา 3 อาทิตย์ละค่ะ ถูกมา 3 อาทิตย์แล้วนะ ถูกทั้ง 3 อาทิตย์เลย มื้อใดบ่ได้นะอยู่ทุน นอกนั้นก็ได้หมด ได้เทื่อละหมื่นกว่า 20,000 นะคะ ได้กำไร นอกจากนั้นก็อยู่ทุนเพราะว่าอะไร เพราะว่าไปซื้อกับเจ้าอื่นมาก ไปซื้อกับเพื่อนบ้านบ่เข้ามา 3 งวดแล้วค่ะท่านผู้ชมเพื่อนบ้าน แต่มื้อแลงน่าจะเข้านะ น่าจะเข้ามื้อแลงก็คาดหวังว่าเออเพิ่นว่าถืองวดก่อนงวดนี้น่าสิเข้าก็รูดไว้นำเพิ่น มันก็เลยได้ทุนหน่อยเนาะก็เลยได้ทุนหน่อยค่ะ ก็รูดหลายตัว แต่ว่าที่แน่ๆก็รูดของอันเซียนฝั่งธนนะคะที่บ่ผิดพลาด ก็มาเสริมก็วาสนาพารวย ก็เอามาจับใส่กันมื้อนี้จักสิตรงกันบ่ตรงกัน งวดก่อนตรงกันเป๊ะ งวด76ตรงกันเป๊ะ ได้หลาย งวด01ตรงกันเป๊ะได้หลาย ที่งวดใดบ่ตรงกันนะบ่ได้หลายค่ะท่านผู้ชมเนาะเฮาเปิดลิ้นฟังนั่นแน่ฟังนี่แน่จักฟังไหนสิเข้าที่แน่ๆรูดของเซียนฝั่งธนค่ะ แล้วก็ตัวนี้ของลาวพัดเซียนเล็กท่าซวงเนาะค่ะลองเบิงเซียนใหม่ป้ายแดงของเฮาว่าถูกมาแล้วเนาะค่ะ อยากลงช่อง J แดงเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณลาวพัดเซียนเล็กถูกเนี่ยขอมาไล่นำใจให้แล้วกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะผ่าน J แดงก็ได้เนาะนี่ค่ะ ขอให้ได้นะคะ ขอให้ถูกนะ ขอให้ถูก ขอให้รวย ขอให้สวยไปด้วยกันด้วยครีม ครีมกลางวัน ครีมกลางคืนค่ะ ครีมกลางวัน ครีมกลางคืนนะคะ ตัวนี้ครีมกลางคืน ริ้วรอยต่างๆจะตื้นขึ้นค่ะ ตื้นขึ้น ริ้วรอยบ่มีวัย63 63เต็มแล้วค่ะย่าง64แล้วนะณวันนี้ก็ย่าง64ไปแล้วนะคะ เย็นชุ่มเย็นนะคะ คอก็ไม่เหี่ยวมากนะ63เนาะ J แดงกับผอมลงเลยได้ผอมลงประมาณ4กิโลแล้วค่ะ กระโปรงก็ใส่ได้สบายเลย กางเกงก็รวมนะเนาะก็ไม่เหี่ยวเท่าไหร่นะไป63ก็ได้เพราะนี่มันงอกแตะผมนี่แหละนี่งอกแตะผมนี่แหละได้โกกกันบ่อยนะถ้าผมงอกถ้าผมขาวมันก็ดูแก่มากนะบางครั้งไม่ได้ย้อมมันก็จะดูแก่เนาะนี่คือครีมกลางวันเนาะค่ะเนาะหอมอ่อนๆหอมเนียนๆเพิ่มตัวยาไหม้เข้าไป เพิ่มตัวยาอีกชุดนี้แฮ่งดีเจ๊แดงเอ้ยเพิ่นว่าน่ะ เนาะ เจ้าของผลิตภัณฑ์เพิ่นบอกมา โทรคุยประจำ ชุดใหม่นี่แฮ่งดีเจ๊แดงเอาไว้ใช้หลายๆเพิ่นว่าน่ะได้ตัวยามาใหม่ชุดนี้เลิศกว่าชุดอื่นนะคะชุดที่สั่งมานี้50ชุด50ชุดเท่านั้นเนาะค่ะเดี๋ยวน่าจะมีอีกเป็นล็อตๆเพิ่นนั่นเป็นล็อตๆไว้น่าจะเป็นพันกระปุกนะคะล็อตหนึ่งล็อตหนึ่งนะ เนาะ เจ๊แดงสั่งมาหา10ชุด50ชุดก็เป็นเงินไม่น้อยนะคะมันแพงแพงมากคุณภาพหลักหมื่นราคาหลักพัน จับต้องได้บ่แพงดอก1,300นะเทียบกับเจ้าอื่นๆอย่างเดียวก็500-600 700นะคะที่มีคุณภาพแน่นะ เนาะนอกจากว่า199 3 2ชิ้น500 3ชิ้น399โอ้ ของดียังสิเป็นอันนั่นเนาะ ก็ระมัดระวังเนาะค่ะเนาะใส่หยังก็ได้แต่นี่บ่มีสารเคมีบ่มีสารปรอทบ่มีอีหยังเนาะทาแล้วหน้าไม่แดงมันฟื้นฟูผิวของเราได้ดีมากฟื้นฟูผิวได้ดีมากขอบอกแล้วก็ทาแป้งทาครีมอย่างลงไปมันก็จะสวยจับติดต้นก็หน้าเหมือนก้นเด็กเหมือนเด็กนะหน้าเหมือนก้นเด็กเราทาลงไปนี่ มันจะนุ่มเด้งเหมือนก้นเด็กเลยค่ะผิวเฮาเนาะตะกี้ผิวเจ๊แดงบ่จังสิย่านแต่แหละน้ำมันนี่ร่องน้ำหมากลึกนะลึกมากๆเลยเนาะตอนนี้มันก็เด้งดึงเด้งดึงอยู่เลย เนาะ ยิ่งทานี่โอ้ยยิ่งชุ่มฉ่ำเลยค่ะ จับต้องได้เลยหน้าเจ๊แดง เจ๊แดงก็สะอ่อนหน้าเจ้าของอยู่เด้ มันนุ่มไหมคะนุ่มไหม นุ่มแบบเด้งดึงนะบ่แม่นนุ่มแบบเหี่ยวๆเด้ นุ่มแบบเหี่ยวๆก็สิเป็นแขนนี่เนี่ยย่าน แบบเหี่ยวๆจังซี่เนาะมันบ่ขึ้นหน้าเด้เนาะ นะบ่ดูหน้าคือขาวเดี๋ยวซั่นขาวตัวใส่ครีมบัดแขนคือบ่ขาวเด้ แขนก็บ่ขาวเท่าหน้าแล้วหน้า ใส่ครีมลงไปก็ทาแป้งลงไปแหมเนาะก็ทาลิปเท่ากับแต่งด้วยแป้งจับหน้าอยู่ได้ทั้งวันพุ่นนี่เนี่ยหน้านี่นะอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะอันนี้มันเป็นนุ่มๆอ่ะมันบ่เป็นนุ่มนิ่มเนี่ยตัวนี้มันเป็นนุ่มดึงๆนุ่มดึงๆแหมนุ่มแน่นๆนะ นุ่มแน่นๆแน่นๆคำว่าแน่นๆบ่ อันนี้แน่นแน่นๆตรงนี้มันแน่นๆเนี่ยแต่ว่าตรงนี้มันบ่แน่นจังซี่เหี่ยวจังซี่ มันบ่คือกันดิอันนี้นี่ นี่เนาะ มันก็ผิดอยู่เนี่ยถ้าปกติคนไม่ใช้ไม่ทาอะไรมันก็จะเป็นร่องแก้มลึกมันก็จะเป็นเหี่ยวอัน หินหอยลงมาเนาะมันก็สิย่านย่านแต่ละแต่ละแต่ละอันนี้มันบ่ย่านนี่ค่ะ มัน รู้สึกว่ามันเด้งดึงอีหลีเนี่ย นี่แหละเขาเจ้าว่าใช้ของดีมีคุณภาพนะ เนาะ รับรองค่ะท่านผู้ชมมันบ่แพงดอกซ้ำนี่ซื้อหวยหลายกว่านี้เอ้ามื้อแลงก็ขอให้ถูกหวยรวยๆไปนำกันค่ะ รูด3 3 0 3 9 5 3ตัวเด่นนะคะซื้อ3ตัวนี้ก็พอแล้ว3ตัวนี้ก็พอนะคะ เนาะ3ตัวนี้ก็รวยได้นะคะ